มาถึงราศีสุดท้ายค่ะ ราศีธนูนะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายนะคะ ของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ว่าเป็นยังไงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกไพ่ค่ะ The World ค่ะ แปดดาบค่ะ The Devil ค่ะ ค่ะ เรามารับฟังคำทำนายกันนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะสำหรับเรื่องการงานนะคะ ก็คือมันมีปัญหาหลายอย่างที่แก้ไม่ตกนะคะ ก็คือเก็บกดอึดอัดทำงานยากเหลือเกินทำงานลำบากเหลือเกินทำไมงานมีปัญหาอย่างนี้นะคะ แต่ ก็คือมันจะต้อง มีความลำบากมาก่อนนะคะ แต่รับรองค่ะว่า มันจะมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนค่ะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แต่รับรองว่าจะต้องมีความสำเร็จในหน้าที่การงานแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องการเงินนะคะ การเงินเนี่ยเหมือนรายได้เราขึ้นขึ้นลงลงเนาะ มันก็จะต้องมี ภาระเยอะ แต่เงินน่ะมีไม่ขาดมือนะคะ เงินมาเรื่อยๆค่ะ เงินมาเรื่อยๆ แต่เหมือนว่า เรามีภาระเยอะหนี้สินเยอะนะคะ คือเข้าซ้ายจ่ายขวาค่ะ มันก็ต้อง เป็นธรรมดานะคะของคน เอ่อทำงานค่ะสำหรับเรื่องความรักนะคะ ความรักเนี่ย เรารู้สึกว่า เราอะเหมือน ไม่กล้ากลัวไม่มั่นใจอึดอัดวิตกกังวล เหมือนประมาณว่า จะมีปัญหากับมือที่สามหรือความรักเราอ่ะจะมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เราก็รู้สึกว่า เราจะจะเดินไปต่อดีหรือว่าจะหยุดอยู่แค่นี้ดี มันเหมือนว่ามันเป็นช่วงการตัดสินใจนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ เรื่องสุขภาพเนี่ย คือ เราอะ ทำงานเยอะทำงานหักโหมเนาะมันก็ อาจจะส่งผลให้มี โรคเครียดนะคะ แล้วก็สายตานะคะแล้วก็ความดัน หัวใจเบาหวานอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ โดยรวมแล้วนะคะในราศีธนูนะคะ เรานะคะก็ต้อง ค่อยๆนะคะคือมีสตินะคะในการทำงานนะคะ แล้วปัญหาทุกอย่างนะคะจะมี ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องการงานและการเงินนะคะ
ด้ายแดงครูบาบุญชุ่ม เสริมสิริมงคล โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย ตอนนี้มีโปรโมชั่น แถมฟรีคาถารูปครูบาบุญชุ่ม และธูปให้อีกนะคะ สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้ รับประกันของแท้แน่นอนค่ะ รับประกัน เน้น รับประกันเลยของแท้แน่นอนค่ะ